สำหรับมหาสติปัฏฐานสูตรในวันนี้ เป็นเรื่องของอายตนะบัพ คือว่าได้เรื่องอายตนะ หวังว่าท่านทั้งหลายคงยังจำได้ ที่ผมเคยนำพระสูตรสูตรหนึ่ง ที่กล่าวถึงงูเหลือมแก่ เมื่อฟังบทอายตนะที่พระท่านไปซ้อมในถ้ำในสมัยพระพุทธกัสสป ฟังบทอายตนะแล้วมีความพอใจมาก ติดใจอยู่ในบทอายตนะนั้น ทั้งที่ไม่รู้ภาษาว่าภาษานั้นเขาว่ากันยังไงแต่พอใจในเสียง ตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาตายจากงูเหลือมแก่ไปเกิดเป็นเทวดา ตายจากเทวดามาเกิดเป็นพรหมมาเป็นอเจลกได้ทิพยจักขุญาณ แล้วต่อมาได้พบพระอรหันต์เพียงพระ ท่านแนะว่ายังไงท่านอายตนะ ลืมอายตนะเสียแล้วหรือ เท่านี้ก็เกิดความละอายกับใจ พระเทศอายตนะให้ฟังโดยย่อท่านได้พระโสดาบัน ต่อมาอีกเวลาครู่หนึ่งพระเทศอายตนะโดยพิสดารท่านได้สำเร็จอรหัตผล เป็นอันว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพล ถ้าเรารู้จักใช้รู้จักประพฤติปฏิบัติแม้แต่เพียงเล็กน้อยก็มีผลเป็นพระอรหันต์ได้ เช่นบทอายตนะนี้ สำหรับบทอายตนะในมหาสติปัฏฐานสูตร ผมก็จะขออาราธนาพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัสไว้ มากล่าวนำก่อนเสมอว่าท่านตรัสว่ายังไง แล้วก็มาอธิบายในการด้านปฏิบัติกันต่อไปทั้งนี้เพื่อจะยกตนออกสิว่า ธรรมะที่ผมมาสอนเป็นของผมเป็นผู้สร้างขึ้น ถ้าความรู้สึกของผมเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่ผมก็ต้องแย่งที่พระเทวทัตอยู่เมื่อนั้น ผมสงสารพระเทวทัตเลยไม่ทำหรอกไม่เอา ไม่ขอไปแย่งที่ท่านอยู่แต่ก็ว่าไม่ได้อาจจะเผลอลงไปเมื่อไรก็ได้ จงอย่าคิดว่าผมเป็นผู้วิเศษ ผมมีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าผมยังเดินอยู่เฉียดปากขุมนรกห่างไม่ถึงนิ้ว จนกว่าจะสิ้นลมปราณเมื่อไรแล้วก็ไม่ลงนรกเมื่อไรนั่นแหละจึงจะมีความพอใจว่าเราพ้นนรก เวลานี้ยังมีความรู้สึกวันๆอยู่เสมอว่า เมื่อเวลาตายลงไปอาจจะไหลลงไปนรกเมื่อไรก็ได้ ตอนนี้ไปเขาได้โปรดฟัง บทอายตนะตามพุทธพจน์บทพระบาลีจะเอาพระบาลีมาว่านิดเดียว และขอแปลเป็นภาษาไทยตามสำนวนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน ว่าปุณณจะปรังภิกขเวภิกขุ ธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหารติเป็นต้น บาลีเขาว่าเท่านี้ ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยตามสำนวนบาลีฟังยากหน่อยแต่ขอนำมากล่าวให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีก ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรม คืออายตนะภายในและอายตนะภายนอกอย่างละหก ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอย่างไรภิกษุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคือ อายตนะภายในและอายตนะภายนอก ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ ย่อมรู้จักตาด้วย ย่อมรู้จักรูปด้วย อันหนึ่งสัญโยชน์ คือกิเลสเป็นเครื่องร้อยรัด ย่อมเกิดขึ้นอาศัยตาและรูป ทั้งสองนั้น อันใด ย่อมรู้จักอันนั้นด้วยอันหนึ่งความที่สังโยคยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยอันใด ย่อมรู้จักประการนั้นด้วย ฟังยากนิดนะแต่ก็ฟังไว้ เพราะว่าเป็นสำนวนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน ต้องว่ากันตามแบบ อันหนึ่งความที่สังโยชน์ที่เกิดขึ้นแล้วเสียได้ด้วยประการใด ย่อมรู้จักประการนั้นด้วยอันหนึ่งความที่สังโยชน์อันตนละเสียแล้ว ย่อมไม่เกิดขึ้นไปได้ด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วย ย่อมรู้จักหูด้วย ย่อมรู้จักเสียงด้วย อันหนึ่งสังโยชน์ย่อมเกิดขึ้นเพราะอาศัยหูและเสียงทั้งสองอย่างนั้นอันใด ย่อมรู้จักอันนั้นด้วยอันหนึ่งสังโยชน์ ความที่สังโยชน์อันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วย อันหนึ่งความละสัญญาที่เกิดขึ้น แล้วเสียได้ด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วย อันหนึ่งความที่สัญญาอันตนละเสียแล้วย่อมไม่เกิดขึ้นได้ด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วย ย่อมรู้จักจมูกด้วยย่อมรู้จักกลิ่นด้วยอันหนึ่งสัญญาย่อมเกิดขึ้นอาศัยจมูกและกลิ่นทั้งสองอันใด ย่อมรู้จักอันนั้นด้วยอันหนึ่งสัญญา อันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วย อันหนึ่งความละสังโยชน์ที่เกิดขึ้นเสร็จแล้วด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วย อันหนึ่งความที่สัญญาอันตนละแล้วย่อมไม่เกิดขึ้นต่อไปด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วย ย่อมรู้จักลิ้นด้วยย่อมรู้จักรสด้วย อันหนึ่งสัญญาย่อมเกิดขึ้นอาศัยลิ้นและรสฉันใด สองอย่างอันใดย่อมรู้จักอันนั้นด้วย อันหนึ่งสัญญาที่อันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นโดยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วย อันหนึ่งสัญญาที่เกิดขึ้นแล้ว เสีย อันหนึ่งความละสังโยชน์ที่เกิดขึ้นแล้วเสียได้ด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วย อันหนึ่งความที่สัญญาอันตนละเสียแล้วย่อมไม่เกิดขึ้นต่อไปได้ด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วย ย่อมรู้จักกายด้วยย่อมรู้จักโผฏฐัพพะสิ่งที่พึงถูกต้องด้วยกายด้วย อันหนึ่งสังโยชน์ย่อมเกิดขึ้นอาศัยกายและโผฏฐัพพะทั้งสองอันใด ย่อมรู้จักอันนั้นด้วย อันหนึ่งสัญญาอันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วย อันหนึ่งความละสังโยชน์ที่เกิดขึ้นเช่นได้แล้วด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วย อันหนึ่งความละความที่สัญญาอันตนละเสียได้แล้วย่อมไม่เกิดขึ้นด้วยประการใด ย่อมรู้จักประการนั้นด้วย ย่อมรู้จักใจด้วยย่อมรู้จักอาธรรมารมณ์คือสิ่งที่พึงรู้ด้วยใจด้วย อันหนึ่งสัญญาย่อมไม่เกิดขึ้นอาศัยใจและธรรมารมณ์ทั้งสองอันใด ย่อมรู้จักอันนั้นอันหนึ่งความที่สัญญาอันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วย อันหนึ่งความละสังโยชน์ที่เกิดขึ้นเสียได้แล้วด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วย อันหนึ่งสังโยชน์ที่อันตนละได้แล้วย่อมไม่เกิดขึ้นต่อไปได้ด้วยประการใดย่อมรู้จักประการนั้นด้วย ดังนี้ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรม เป็นไปภายในย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเป็นไปภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเป็นไปทั้งภายในทั้งภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในธรรมบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในธรรมบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดและความ คือความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปในธรรมบ้าง ก็หรือสติว่าธรรมมีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้น แต่เพียงสักแต่ว่าเป็นที่รู้แต่เพียงสักแต่ว่าเป็นที่อาศัยระลึก เธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคืออายตนะภายในและอายตนะภายนอกดังนี้แล อันนี้เป็นสำนวนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงตรัส ผมก็มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องนำมากล่าวไว้เพื่อว่าเป็นการป้องกัน ที่จะให้คนอื่นมีความเข้าใจว่าผมเอาพระธรรมนี้สร้างขึ้นมาเองโดยลำพัง นี่เมื่อกี้ว่ากันตามแบบพระบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำ ฟังแล้วปวดหัวไหม ถ้าฟังตามนี้ก็กลุ้มใจเวลาที่เราจะปฏิบัติเราจะทำยังไง เวลาที่เราจะปฏิบัติเราก็รวบเอามาใช้เป็นจุดเดียวกัน คือท่านกล่าวว่าตาเห็นรูปในตานั่นเป็นอายตนะภายใน รูปนี่เป็นอายตนะภายนอกหูเป็นอายตนะภายใน หูฟังเสียงเสียงสัมผัสหูเสียงเป็นอายตนะภายนอก จมูกเป็นอายตนะภายในกลิ่นเป็นอายตนะภายนอกนั่นเป็นคู่กันจมูกชนกลิ่นหูชนเสียงตาชนรูป แล้วก็ลิ้นชนรส กายชนการสัมผัส ใจชนอารมณ์ เป็นนว่าตาเห็นรูปรูปสวยติดในรูปลืมไปว่ารูปเนี่ยมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความเสื่อมไปในท่ามกลางมีการสลายตัวเป็นที่สุด หลงไหลใฝ่ฝันในรูปก็ชื่อว่าเป็นการหลงทุกข์ เพราะรูปกายทั้งหมดเป็นปัจจัยนำมาซึ่งความทุกข์ หูได้ยินเสียงเสียงเพราะชอบใจ แต่ว่าบังเอิญถ้าเสียงไม่เพราะก็สะดุ้งใจ ไม่ชอบใจเป็นอันว่าใช้ไม่ได้ทั้งสองอย่าง ตาเห็นรูปรูปสวย จงมีความรู้สึกว่ารูปนี้ ไม่มีสภาพทรงตัว เมื่อเกิดขึ้นมีความผ่องใสไม่ช้านานเท่าใดมันก็มีสภาพเสื่อมโทรม แล้วก็สลายตัวไปในที่สุด พยายามหักห้ามอารมณ์ที่ฝืนต่อความเป็นจริง ที่เราติดในรูปติดในเสียงกันนี่เราอารมณ์มันฝืนความเป็นจริง ความจริงพระพุทธเจ้าสอนให้ยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริงเท่านั้นไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรลำบาก เป็นของธรรมดาธรรมดาท่านให้ยอมรับนับถือกฎของธรรมดาในตอนท้ายท่านก็บอกอยู่แล้ว แต่ที่เรามานั่งลำบากมานั่งเป็นทุกข์กันอยู่นี่เพราะเราฝืนกฎธรรมดา เมาในรูปคิดว่ารูปที่เราต้องการนั้นมันสวยสดงดงาม แต่ก็ไม่ได้ดูรูปคนกันก่อนรูปที่เกิดกันก่อนที่มันเก่าแล้วมันโทรมลงไป ความจริงรูปที่โทรมลงไปนั้นมันก็เป็นรูปที่ผ่องใสเป็นรูปที่เราพึงปรารถนาเหมือนกัน บางทีจะผ่องใสดีเสียกว่ารูปที่เราปรารถนาในปัจจุบัน อันนี้ก็ต้องไปดูประวัติของท่านพระเรวัต ว่าพระเรวัตท่านคิดยังไงจึงเข้าป่า ที่เขาให้พรบอกว่าขอเธอจงมีบุญอย่างกับคุณยายของเจ้าสาวซึ่งมีอายุ120 ปี ท่านถามว่าคนนี้หรือคุณยาย เขาบอกว่าใช่บอกไอ้นี่ฟันงอก ฟันขอโทษผมงอกฟันหลุด ฟันหลอหนังตกกละหลังโกง ตัวเหมือนกับไม้จิ้มผีผีตายซากอย่างนี้นี่แหละคนมีบุญ ถามว่าเจ้าสาวจะเป็นอย่างนี้ไหมต่อไปในวันหน้าเขาบอกว่าเป็นจ้ะถ้ามีอายุถึงอย่างนี้ ท่านเลยคิดถวายบังคมลาหนีบวชเลย นี่เนื้อแท้จริงๆมันก็เหี่ยวมันก็ย่นลงไปไม่ว่าผู้ชายไม่ว่าผู้หญิงมันมีสภาวะเหมือนกัน เมื่อตามองรูปแล้วก็จิตคุมจริงๆมันคุมที่จิตผมขอพูดแบบนักปฏิบัติ ไม่ขอพูดปริยัติ จริงๆไอ้ตะคุมตาคุมหูคุมจมูกคุมลิ้นคุมใจไม่เต็มคุมกายเนี่ยไม่ได้ไปคุมจริงๆคุมที่จิตตัวเดียว มหาสติปัฏฐาน เอาสติเข้าไปคุมจิต คอยเตือนจิตไว้ว่าเจ้าจงอย่าหลงรูป ไอ้รูปนี่จริงๆเนื้อแท้จริงๆมันไม่มีการทรงตัว เวลานี้เจ้าเห็นรูปที่กำลังผ่องใสก็มีความรักใคร่มีความปรารถนา จงเป็นดูรูปที่เกิดก่อนนี้ที่มีอายุมากกว่านี้มีสภาวะเป็นยังไง แล้วมันเสื่อมโทรมลงไปขนาดนั้นถามเขาว่าไอ้วัยขนาดเดียวกันขนาดนี้เนี่ยเขาผ่องใสหรือว่าเขาทรุดโทรมแบบนี้ บางทีเขาบอกเขาจะผ่องใสกว่านี้อีก นี่เราก็เพิ่งรู้ว่ารูปที่เราเห็นในปัจจุบันนี้มันก็มีสภาพอันเดียวกัน เกิดขึ้นมาในเบื้องต้น เติบโตขึ้นมาผ่องใสเต็มที่แล้วก็โทรมไปทีละน้อยละน้อย ในที่สุดก็สลายตัว และรูปเต็มไปด้วยความสกปรก หันไปดูโน่นปฏิกูลบับ อาการ32หันไปพิจารณาธาตุสี่ หันไปพิจารณานวสีเก้า ที่ผ่านมาแล้ว เห็นรูปเมื่อเข้าเมื่อไรต้องเอาจิตใจเข้าไปจับสภาวะสามรายการนั้นทันทีว่าเจ้ารูปนี้มันก็เป็นสภาพแบบนั้น แต่ได้ว่ามันไม่ตายอย่างเดียวมันมีความเสื่อมไปในสุดเราไม่พึงปรารถนาในมัน สำหรับเสียงก็เหมือนกันซึ่งมันไม่มีความหมายสำหรับเราเลย ฟังแล้วมันก็ผ่านหูไปมันไม่ทำให้เราร่างกายเราอ้วนขึ้นแล้วมันผอมลง รูปร่างเราไม่สวยฟังเสียงแล้วสวยแรงเราไม่มีฟังเสียงแล้วมีแรงร่างกายเราผอมฟังเสียงแล้วอ้วนร่างกายอ้วนเกินไปฟังเสียงแล้วผอมพอดีมันก็ควรจะนับ จะยึดถือเป็นสำคัญ แต่นี่ฟังเท่าไรมันก็แค่นั้นไอ้ส่วนที่จะเป็นไปมีความสุขหรือความทุกข์มันอยู่ที่เราจะพึงปฏิบัติ มันอยู่ที่อารมณ์ของใจจงเป็นผู้ไม่ติดอยู่ในเสียงถือว่าเสียงไม่มีความหมายความสำคัญจะเป็นความสุขหรือความทุกข์คืออยู่ที่อารมณ์ของใจ ที่พิจารณาในธรรมที่ถูกต้องเท่านั้น มาเรื่องของกลิ่นติดกันนักไอ้กลิ่นแบบนี้ไม่ดีกลิ่นแบบโน้นดีกลิ่นแบบโน้นไม่ดีกลิ่นแบบนั้นดี รวมความแล้วมันไม่มีดีสักกลิ่น เพราะว่าไม่ว่ากลิ่นอะไรทั้งหมดสัมผัสประสาทหูแล้วมันก็หายไป เป็นอันว่าไม่เกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็เป็นอนัตตาสลายตัวไปในสุดเหมือนกับเสียงนั่นแหละ แต่ว่ามันที่ขังอยู่ในจิตเพราะจิตมันจำแต่ความจริงเสียงมันไปแล้วกลิ่นมันไปแล้ว แต่จิตมันจำจิตมันเกาะทั้งสภาวะอย่างนั้นมันไม่มีไอ้เสียงก็หายไปแล้วไอ้กลิ่นก็หายไปแล้วแต่จิตมันดึงใจเขาไว้ ว่าพอใจเสียงอย่างนี้พอใจกลิ่นอย่างนี้ แล้วกลิ่นก็ดีเสียงก็ดีมันทำให้เราดีขึ้นแล้วมันทำให้เราเลวลงได้ไหม เราจะมีความสุขเราจะมีความทุกข์มันอยู่ที่กลิ่นที่เสียงหรือมันอยู่ที่จิต เนื้อแท้จริงๆมันต้องอยู่ที่จิตว่าไอ้กลิ่นก็ดีเสียงก็ดีไม่มีความหมาย เมื่อฟังแล้วมันก็เป็นอนัตตาไปเลย หายไปเลย แล้วเราเวลามันไปแล้วเราไปดึงกลับมาได้ไหมมันก็ไม่ได้ไม่ได้แล้วไปยุ่งกับมันทำไม ไปสนใจกับเสียงไปสนใจกับกลิ่นทำไม สำหรับรสก็เหมือนกัน เวลาจะกินเข้าไปเลือกรสอย่างนั้นเลือกรสอย่างนี้ไอ้หนนไอ้ดีนี่อย่างนี้มันถึงจะดีอย่างนี้ไม่ดีต้องกินอย่างนั้น มีอย่างนี้กินไม่ได้ต้องไปกินอย่างโน้น ของที่กินเข้าไปแล้วทั้งหมด เลือกแล้วแต่รสเลิศทั้งสิ้น เป็นรสที่เราพอใจ แต่ถ้าว่ากินแล้วถ้าถ่ายมากลับเข้าไปกินใหม่ได้ไหม ใบของที่ถ่ายลงไปแล้วเนี่ย ออกไปแล้วมันเนื่องจากของที่มีรสเลิศที่เรากินเลือกกินมาอย่างดีแล้ว แล้วเราจะกินใหม่ได้ไหม ทุกคนนี่เห็นจะนึกว่าเอ๊ะไอ้หลวงตานี่จะบ้าให้กินขี้เนี่ย จะว่าบ้าว่าดีก็ช่างแต่รสมันดีเรากินมันใหม่ถึงจะไม่เปลือง เราก็กินไม่ได้ ทำไมจะกินไม่ได้ สกปรก ไอ้ของสกปรกนั่นเป็นอะไรเป็นอาหารใช่ไหม ฉะนั้นก่อนจะกินคุณอย่าสนใจในรสเพื่อเป็นการละสังโยชน์ต้องพิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญา นี่บรรดาพระเณรทั้งหมดจงระวังให้ดีนะ เวลาที่ฉันข้าวทุกเวลาต้องพิจารณาอาหารเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญา ว่าเราจะไม่กินเพื่อติดในรสเราจะไม่กินเพื่อติดในกลิ่นเราจะไม่กินเพื่อความอ้วนพีเราจะไม่กินเพื่อความผ่องใส เราจะไม่กินเพื่อยังกิเลสให้เกิดขึ้น เราจะกินเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปจงอย่าติดในรส ถ้าติดในรส หลงในรสไม่พิจารณาอย่างนี้และจงพิจารณาว่าอาหารนี่มาจากพื้นฐานจากการสกปรก เพราะว่าธาตุพืชทั้งหมดสกปรกสัตว์ทั้งหมดสกปรกเมื่อปรุงเข้าแล้วก็มารวมกันกินเข้าไปแล้วมันก็สกปรก เมื่ออาหารเป็นที่เลี้ยงร่างกายสกปรกร่างกายมันก็สกปรกฉะนั้นเราจะไม่ติดในรสอาหาร เราจะไม่ติดในร่างกายของเราเราจะไม่ติดในร่างกายของบุคคลอื่นเพราะมันเป็นของสกปรก ต้องพิจารณาอย่างนี้นะ ถ้าไม่พิจารณาก่อนลงนรกทุกองค์เวลาก่อนฉันอาหาร โปรดทราบไว้ด้วยถ้าตายแล้วไปตกนรกจะมาโทษกันว่าไม่สอน เป็นอันว่ารถเราก็ไม่ติดเพราะว่ารถมันผ่านปลายลิ้นกับโคนกลางลิ้นแล้วก็หายไปถึงโคนลิ้นมันก็ไม่รู้สึกรส แต่รสมันทำให้เราหนุ่มขึ้นไหมถ้าเราแก่ มันก็ไม่สามารถจะสร้างคนแก่ให้เป็นคนหนุ่มได้ มันก็ไม่สามารถจะสร้างคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บงอมแงมให้มันหายจากโรคได้ เป็นอันว่ารถไม่ได้เกิดประโยชน์สำหรับบุคคลผู้ติด เป็นเพียงว่า กินเข้าไปพยาธิภาพเป็นไปอย่าสนใจในรส นี่เราห้ามอะไรห้ามลิ้นเลยห้ามไม่ได้ต้องห้ามใจ รูปก็เหมือนกันไม่ใช่ห้ามตา เสียงก็เหมือนกันไม่ใช่ห้ามหู กลิ่นไม่ใช่ห้ามจมูกลิ้นไม่ใช่ห้ามรสห้ามใจ บอกใจว่าจงอย่าติดในสภาวะอันนั้น ว่ามันมีสภาพไม่เที่ยงแล้วก็มันมีการสลายตัวไปในที่สุด สำหรับการสัมผัสระหว่างกายต่อกายก็เหมือนกันในกายต่อกายเนี่ยมันไม่รู้สึกมันมีสภาพเป็นหัวหลักหัวตอเป็นผี แต่สิ่งที่รับสัมผัสจริงๆมีความรู้สึกก็คือใจ บอกใจว่ากายที่เข้าไปสัมผัสกับกายไอ้กายตัวนี้มันเป็นอะไร หันก็ไปดูปฏิกูลบับในอาการ32มันสะอาดหรือสกปรก หันเข้าไปดูในธาตุสี่ หันเข้าไปดูในวรรณวสีเก้า ว่ากายที่กำลังสัมผัสอยู่เนี่ยมันน่ารักหรือ มันสะอาดหรือมันสกปรก เราจะเห็นว่ามันเหมือนกับถุงอุจจาระเคลื่อนที่หรือเหมือนกับซากศพเคลื่อนที่ นี่มาธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจก็จงหลีกธรรมารมณ์อย่างอื่นเสีย จับไว้อันเดียวว่าถ้าภาพร่างกายของคนก็ดีของสัตว์ก็ดีของเราก็ดีของเขาก็ดีมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราวัตถุธาตุทั้งหมดในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราทั้งหมด เรารับทราบแล้วว่ามันไม่ใช่เราและไม่ของเราเราจะไม่ยึดถือมันต่อไป อันนี้เป็นสำหรับในยตนะนี่ก็ดีในปัญจขันธ์ก็ดีเป็นวิปัสสนาญาณทั้งหมด เป็นอันว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันเป็นสมบัติของตัณหาที่สร้างขึ้น เมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วก็มีความเสื่อมไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด มันเป็นปัจจัยนำมาซึ่งความทุกข์ถ้าเราจะยึดถือมัน ถ้าเราเปลื้องมันเสียได้เมื่อไรเราจะมีจิตเป็นสุขเมื่อนั้น เป็นนั้นว่าองค์สมเด็จพระภควันบรมศาสดา ให้พิจารณาหาความจริงจากรูป สิ่งที่ตาเห็น จากเสียงที่เข้ามาสัมผัสหูจากกลิ่นที่มาสัมผัสจมูก จากรสที่เข้ามาสัมผัสลิ้นจากกายที่มาสัมผัสกาย แล้วก็จากอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจ นี่ศูนย์แห่งการปฏิบัติจริงๆก็คือระวังที่ใจตัวเดียว ถ้าใจยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริงรู้ว่ามันเป็นอะไรเสียแล้วเราก็มายึดถือในมัน การเจริญมหาสติปัฏฐานไม่ใช่ไปเจาะเฉพาะจุดใดจุดหนึ่ง ต้องใช้อารมณ์ทั่วๆไป มาใช้ในเวลาเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งอานาปานุสติกรรมฐานต้องทรงเป็นปกติ ในเวลาปฏิบัติของบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ไม่ได้บังคับว่าต้องนั่ง หรือต้องนอนต้องยืนต้องเดิน ท่านจะนั่งท่าไหนจะนอนท่าไหนจะยืนท่าไหนจะเดินจงกรมท่าไหนก็ทำได้ตามปกติ ถ้าจิตมันฟุ้งซ่านก็น้อมจิตไปจับอานาปานุสติกรรมฐาน จิตมันรักสวยรักงามก็ไปคว้าเอา ปฏิกูลบับธาตุบับนวสีมาใช้ ถ้าจิตมันเมาในเวทนาใดๆก็ไปดูในเวทนานุปัสสนา ถ้าเป็นการควบคุมกำลังใจให้ทรงตัวจริงๆต้องจับอยู่ที่จิตตานุปัสสนาเป็นปกติ ถ้ายึดศูนย์จิตตานุปัสสนาเป็นปกติและอารมณ์เลวมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ กำลังใจของบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายก็จะเข้าจุดสูงสุดคือพระนิพพานตามที่พระพุทธเจ้าต้องการ สำหรับการแนะนำในพระกรรมฐานในมหาสติปัฏฐานสูตรบทว่าอายตนะ สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านทั้งหลาย พยายามทรงกายตามอัธยาศัยที่ท่านจะพึงทรงนั่งนอนยืนเดินได้ตามอัธยาศัย แต่ทรงอารมณ์ใจไว้ในอายตนะพยายามทำลายสังโยชน์ทั้ง10ประการตามความมุ่งหมายที่องค์สมเด็จพระจิตมารทรงแนะนำจนกว่าจะได้เวลาสมควรของท่านสวัสดี